สวัสดีครับแซมนะครับจากร้าน CUTBOY ครับเจอกันอีกแล้วเนาะช่วงนี้เนี่ยมีลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านนะครับแล้วก็เป็นมือใหม่หลายๆท่านเนาะไม่ใช่มือใหม่สำหรับมีดญี่ปุ่นอย่างเดียวนะมือใหม่สำหรับการทำอาหารด้วยโดยเฉพาะพวกน้องๆนะครับหรือว่าคุณแม่บ้านคุณพ่อบ้านที่เริ่มทำอาหารนะครับหลายๆท่านเนี่ยสิ่งที่กลัวเลยก็คือกลัวโดนมีดบาดนะฮะไม่ต้องกลัวโดนอยู่แล้วนะครับแต่ทำยังไงล่ะที่จะทำให้โอกาสที่เราจะโดนมีดบาดเนี่ยมันน้อยลงนะครับหรือว่าโดนบาดก็แผลไม่ลึกมากมันมีเทคนิคของมันอยู่นะในการจับวัตถุดิบยังไงจับมีดยังไงให้มีโอกาสโดนบาดน้อยลงนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับเริ่มเลยมันก็มีอยู่2มือนี้ใช่ไหมซ้ายขวาแล้วก็คือมือที่ถนัดกับไม่ถนัดใช่ไหมครับโอเคผมถนัดมือขวาเพราะฉะนั้นมือขวาจับมีดการจับมีดนะครับจะจับอย่างนี้ก็ได้ หรือจะจับอย่างนี้ก็ได้จับลึกหน่อยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยตอนเราไม่รีบเนี่ยเราก็จะจับอย่างนี้แหละแต่เมื่อรีบ มาทันใดก็ตามเนี่ยจะจับอย่างนี้ทันที มันตื่นเต้น <laughs> แล้วก็ตั้งใจนะครับส่วนตัวผมเป็นคนจับมีดลึกนะครับนิ้วโป้งนิ้วชี้อยู่บนใบมีดอย่างนี้นะ เห็นไหมฮะ อีก3นิ้วที่เหลือจับตรงนี้ มีดอยู่บน อุ้งมือนะครับเป็นอย่างนี้ จำไว้เสมอว่านิ้วตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วจะมีโอกาสโดนบาดน้อยลงนะครับต่อไปสำคัญที่สุดเลยฝั่งมือซ้ายหรือฝั่งมือที่ไม่ถนัดจะต้องจับวัตถุดิบวันนี้ใช้มะเขือเทศนะครับจะเป็นอย่างนี้นะ3นิ้วนี้จะยื่นออกมามากที่สุด2นิ้วนี้คอยประคอง ยกตัวอย่าง หงิกอย่างนี้ไว้ หงิกอย่างนี้ไว้นะครับหมายความว่าข้อนิ้วนี้ มันคือข้อนิ้วที่ยื่นออกมามากที่สุดกว่า2นิ้วนี้แล้วก็2นิ้วนี้ใบมีดแนบกับข้อที่ยื่นมาที่สุดไว้นั่นหมายความว่าตราบใดที่ใบมีดยังแนบกับข้อที่ยื่นมามากที่สุดเนี่ยข้ออื่นนิ้วอื่นก็จะไม่โดนมีดถูกไหมครับแล้วเวลาเราขยับมีดขึ้นลงเนี่ยนะครับเราจะไม่ขยับอย่างนี้นะมันมีสิทธิ์ที่จะโดนใช่ไหมครับเราขยับโดยที่ใบมีดเนี่ยยังสัมผัสกับข้อมือข้อนิ้วกลางที่ยื่นมามากที่สุดไว้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีทางโดนนะครับดูหั่นสไลด์ เห็นไหม เห็นไหมฮะเราเช็คตลอด เนี่ยเห็นไหมสัมผัสกับข้อนิ้วกลางตลอดเพื่อเช็คระยะว่านิ้วอื่นไม่โดนแน่ โอเคไหมครับ ในกรณีที่หั่นมะเขือเทศมันเหลือพื้นที่น้อยแล้วอ่ะจะทำงานให้มันดูเสี่ยงทำไมเอามันลงมาอย่างนี้ครับแล้วก็จับใหม่เช็คระยะเหมือนเดิม โอเคไหมครับ นี่คือวิธีการนะทำมือหงิกๆไว้ ต่อไปแตงกวานะครับ เหมือนกันเลย เห็นไหมฮะ ข้อนิ้วกลางที่มันยื่นออกมามากที่สุดเนี่ย ไม่ต้องทำเร็วนะครับ ทำช้าๆ หั่นให้มันเท่ากันก็พอ ในกรณีที่ว่าวัตถุดิบเห็นไหม มันเอียงไปเอียงมา เราจะทำยังไงล่ะ ให้มันอยู่ตรงๆ ให้มันอยู่นิ่งๆ ทำฐานเรียบให้มันสิครับ นิดเดียว ไม่ขยับแล้ว เห็นไหมครับ คราวนี้อยากจะหั่นเร็วเท่าไหร่ก็หั่นไปสิ สังเกตไหมใบมีดสัมผัสกับ ข้อนิ้วกลางที่ยื่นออกมามากที่สุดตลอดเวลา เห็นไหมครับ เห็นไหมเทคนิคง่ายๆ สั้นๆ ค่อยๆฝึก ตอนแรกอาจจะฝืนธรรมชาติ อาจจะดูขัดๆหน่อยนะ แต่ฝึกไปสักพักหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวก็ชินนะครับ ลองดูวันนี้คลิปสั้นๆเนาะ ก่อนจากกันไปก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนกันเนาะ มีดคมระวังนิ้วด้วยนะ โอเค ได้เจอกันครับ สวัสดีครับ